อืม ขอร้องละเสียดายมากถ้าไม่ได้อุ้ย ก็เธอสวยอ่ะฉันก็อดทนไม่ได้ มาแต่ทะเลนะจ๊ะเนี่ย เก็บจ้า ไอไปหมักถั่ว ส่วนสวัสดีค่ะทุกคนจ้าวันนี้พาทุกคนมาหาผักป่าตรงใหม่ มีจะผักกินได้หมดเลยนะเนี่ย ทุกคนจ้ะ วันนี้ไอจะมาเก็บอะไรรู้ไหม อันนี้ผักอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้จ้ะเนี่ยอาจจะมาเก็บตำแย ตำแยกำลังเกิดเต็มเลย เมื่อนี้พี่น้องยืนงงในดงอันนี้ ผัก ตีนตุ๊กแกไหมมันบ่แซ่บเด้อสำหรับอายมันคือกินหญ้านี่ เราเป็นคนเราบ่กินหญ้าเด้อ ก็เลยมาจะมาเก็บผักตีนตุ๊กแกโอ๊ย ตำแย ฝรั่ง เยอะมากทุกคนประมาณนี้นะคะเดี๋ยววันนี้อาจจะไปทอดใส่ไข่ให้ทุกคน กินด้วยกันเลยแล้วกันเนาะ ใส่ถุงมือนะคะ ตำแยคือตำแยเด้อพี่น้องสิให้มันเป็นตำลึงบ่ได้เด้อ จังใดก็คือคันมากนะคะถ้าไม่ใส่ถุงมือขนาดใส่ถุงมือยังคันยิบยิบ เก็บจ้า ไอไป เกือบสิทุกที่ได้เลยนี่ยอดว่าอย่าง เล็กๆอย่างนี้นะคะโอ้ย คันอยู่จ้ะอดเอา อยากได้ อยากได้เขา เจ็บปานใดก็อดเอา กำลังงามช่วงนี้ ไอก็ไม่เอานะเคยบอกว่าไอบ่มักกินไอว่าคือกินหญ้านี่ไหม โอ้ย ขึ้นมาใหม่ๆมันแซ่บแซ่บเด้อตำแยนี่ เอาไปแกงก็แซ่บจ้ะผัดใส่ไข่เด้อ แปลกเนาะความคันของมันนี่พอโดน ความร้อนแล้วหายคันนะคะทุกคนจ้ะ ก็วันหยุดเนาะก็ไอก็จะมาทำคลิปไว้อย่างนี้นะคะ สองสามคลิปมือวันหยุด ไปโรงเรียนไอก็ไม่ค่อยทำแล้วเดี๋ยวนี้ ก็เรียนเลย ไม่ได้ทำคลิปเหมือนบ่ได้ห้าวคือแรกๆ มาแต่ทะเลนะจ๊ะเนี่ย ไม่เคยมาทางนี้ก็เลยแวะมา เบิ่งในแผนที่ว่าเออมันเป็นสีเขียว มันต้องมีผักให้เก็บ ก็เลยพากันเข้ามาจ้ะ คันมาก พอละ เดี๋ยวไปดูผักใหม่ก่อนเนาะ เดินตัวนี้มีแต่หญ้าไปเดี๋ยวไปเดินตัวพ่นเขาปลูกข้าวโพดเผื่อมันมีผักแซม ไปเบิ่งโอ้ย น้องสวยเราเอา ไอคิดว่าตรงนี้เวลากลางคืนนี่ตอนแรงคนต้องเยอะแน่นอนเลย เพราะมันเป็นทางเดิน คนเยอะเราก็ไม่มาเก็บนะทุกคน เราก็กลัวเขามาเบิ่งค่ะว่าเฮ็ดหยังกันนะไอพยายามจะหลบจะซ่อนนะ ไม่แสดงตัวตนย่านเขาตกใจ นี่เก็บนี่ม่วนๆเลยจ้ะเพราะว่าพักยังเวลาจะมาแยกแบบนี้แหละว้าย เมื่อย พี่น้องเสือบอกว่า อันนี้มันแก่นะไม่อยากเอา แต่หอมเอาคือเก้า ผักอันนี้กินได้นะคะ แต่ว่าไอไปชิมแล้วกินดิบบ่แซ่บไหม ต้องเอาไปผัดเนาะไอคิดว่าเอาไปผัดเนาะ มันจะมีความหอม แล้วแต่คนมากเลยจ้ะ แต่ว่าไอเก็บให้ดูนะคะไอบอกเอาไปไอไปกินแล้วทีหนึ่งมันบ่แซ่บจ้ะ แครอท มีคนบอกว่าไปซื้อกินดีกว่าไหมแม่นจ้ะดีกว่าแต่ว่าไอมักหา กินกับบ่ปานไหนดอกทุกคนเลย ไผสิมากินแครอทป่าได้ทุกวัน ชอบหาจ้ะนี่ เห็นบ่ มันได้ลุ้นกับ ผักสีม่วงนี่กินได้นะ แต่ว่าเราไม่ชอบเราก็ไม่เอานะ มาหาผักเทื่อหนึ่ง เสียมีดไปเล่มละห้าหกยูโรพุ่นนะ อ๋อโอ้ยเสียดายเด้ อ่อนอยู่นะ ขุดก็ง่ายยอดว่าอย่างเขาบอก ดินเราบ่แข็งทุกคน แบบใหญ่อย่างนี้อ่ะ โอ้ย ใหญ่อย่างนี้เราทำอะไรรู้ไหม เราสิไปแกงใส่ไก่เลยจ้ะ นี่มันสิคือ โสมเลยแหละกลิ่นมันนะนะหรือว่าเอาไปตำแจ่วอันนี้มันแก่แล้วนะมันก็เลยใหญ่ อันอ่อนๆก็ไปกินดิบๆได้เลยจ้ะ แล้วแต่เราเลย มาถึงเวลาจ้ะช่วงนี้บ่มีคนย่างปานใด มาจ้ะ อันนี้ได้ไหม อือหือมีแต่แบบหัวใหญ่ๆใหม่ๆทั้งนั้นเลย อือ นี่จ้ะ นี่ได้นี่เห็นไหมอันนี้ได้ผักนี้มักกินเอาไปลวกแซ่บแซ่บ นี่จ้ะ อ่อนๆอย่างนี้เราไปกินกับส้มตำอร่อยจ้ะ แต่ว่าถ้ามันแก่แล้วก็เอาไปต้มนะคะ ไปต่อ เป็นประสาทมันคนละต้น ไปต่อ ใหญ่ๆเลยเจอกระถินป่าด้วยโอ้โหแครอทอันนี้ใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ จะถอนให้ดูนะ ออกมาหมดนะ ขอร้องละเสียดายมากถ้าไม่ได้อุ้ย ว้าว อ่อนด้วย อือหือ เจอกระถินป่าด้วย ในไหนาของคนน่ะไหม ดินมันบริแกนคือข้างทางที่ไปขุดรอบก่อนจ้ะ นะบ่ได้ซ้ำเป็นเชอรี่ นี่จ้ะบรรยากาศดีไหม ไปต่อ เอ้ย นี่จ้ะ กระถิน กำลังออก แต่ว่ายอดแก่ๆเนาะ ผักมาร์ช บิตเตอร์เคส นี่จ้ะ การหิน หินหิน หินไป มันก็อ่อนอยู่นะ แต่ไม่อ่อนมาก ดูแครอทต้นนี้นะ อุ้ย โอ้ย แก่แล้วว้าว ดอกเราก็กินแซ่บใช่ดอกอันนี้นะ ผักกาดหิน เพราะว่าเราแก่แล้ว มันก็กิน ใบไม่ได้ แต่มันก็ยังกินดอกได้อยู่จ้ะ เราก็เอานะคะ ว่ามันก็ได้อยู่นะ แต่มันผสมกับอันที่ ผักอันตรายเยอะเกิน ไม่กล้าเสี่ยง ทุกคนสิคิดว่ามันเป็นผักแครอทไม่ใช่นะคะ ผักนี้ถึงตายนี่กระถินกินได้ แต่มันยอดบ่งามจ้ะ แล้วก็ไม่เอานะ อยู่ในดงของตำแยนะ โอเค อือหือ สวยมากเลย เออ ตำแยตำอีกแล้ว วาย อยู่ในดงของตำแย แต่ก็เธอสวยอ่ะ ฉันก็อดทนไม่ได้ โอ้นี่ โอ้โห ทุกคน โอ้ย แต่ว่าก็งามขนาด เฮ้ย เราจะพาทุกคนมาดูตรงนี้ ว่ามันมีอะไรเขาเริ่มไถแล้วแหละ แต่เรามาเดินดูว่ามีผักอะไรบ้าง มาดู นี่ ว้าว ได้ผักอันนี้ด้วยนะ เอาไปแกงจ้า อันนี้ก็คือเหลือจากเขาปลูกนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ คัสตาร์ด มัสตาร์ด อย่างสักอย่างนี่แหละ เอาไปอ่อมแซ่บจ้ะ มาเก็บเอา เขาจะไถหุดแต่พี่น้องเอ้ย มีแต่ผักแซ่บๆ ว้าว อืมบ่รู้เดี๋ยวจะจำไม่ได้ คัสตาร์ด มัสตาร์ด สักอย่างนี่แหละนี่จ้ะ เก็บเอาเลย อาจสิแก่บ้าง แต่เขาพอแกงอยู่ เดี๋ยวปักชื่อให้นะคะ อันนี้เป็นผักปลูกนะคะ มันเหลือจากเขาปลูกนั่นแหละ เขาเก็บเกี่ยวไม่หมด นี่จ้ะ อาสิแกงนี่พาพี่น้องกินมึงโดมันนี่คักๆอยู่ ย่างไปตั้งไกลเมื่อกี้นี่ บ่แวะมาทางนี้ ผักกระโดน หรือผักกระเดา ผักมีแต่ผักงามๆบัดนี้ บ่รู้ว่าสิเอาอันใดเลย โอ้โห ผักที่ตัวเองชอบกินนะจ๊ะนี่ วัชพืชที่กินได้จ้ะ เป็นป้องเป็นยางอย่างนี้นะคะ โอ้เยอะมากเลยทุกคน อาจจะสิพาพี่น้องเอาแบบใด อันใหญ่ๆเลยมา โอ้ยอันนี้ก็ได้นะเนี่ย ผักอันนี้คืออร่อยนะ ทุกคนนะ อืมผู้บ่าวอย่าเพิ่งมาไถหดเด้อ ให้ข่อยเมื่อก่อน <laughs> บ่แม่นหยังเดี๋ยวเขาสิจับข่อยเป็นตัวประกัน ภาษาแห่งงูงูสเน็กสเน็กอยู่ ไอ้ไปแกงแซ่บๆเลยนี่ แกงอ่อมนี่คือผักชีเลย โอ้ยตาย งามๆทั้งนั้น อยากจะมาเอาแก่ยามันจะเอาหลายกะเหี่ยวคือเก่า อ้ายเรามาไถเมื่อวานนี่แหละเบิ่งละดิน ขี้ดินมันยังบ่ได้แห้งเลยพี่น้องเอ้ย อ้ายเรามาไถหด อ้ายทางไหนนะบ่รู้จ้ะ เยอะจนตื่นเต้น เยอะจนตื่นเต้นไม่รู้จะเอาอันไหนก่อน นี่อ้ายเราเพิ่งไถ อ้ายต้องขอบคุณข่อยแน่นอนเลยที่ข่อยมาเก็บหญ้าให้เรา เบิ่งนี่จักสิเอาจังไดเต็มคุแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิย่างมาตรงนี้ก่อนเด้อ นี่ อันนี้ก็เป็นสะเดาดิน โอ้ย เบิ่งนี่พี่น้อง อ้ายออนซอนอันนี้จ้ะ มัสตาร์ดนี่จ้ะ อืมยอดอวบๆเลย สิอ่อมใส่ ป้านมีแต่ผักแซ่บๆปันนี้ค่อย พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ แต่ก็สิพอแล้วล่ะเบิ่งนี่ เดี๋ยวมาใหม่จ้ะ โอ้ย โอ้ยเอาตัวนี้อีกก่อนพอพออีหลี พออีหลี ฝากเก็บย้อนว่าย่าน เขาจะมาไถ <laughs> ย่านเขามาไถแล้วก็เห็นก้อย รอบหน้าไอซิมาแค่ตรงนี้ ตรงเดียว มีทุกผัก อ๋อติโท อ่อนซ้อนจ้ะแต่ว่ามันเต็ม ถุงแล้วไง ป้าดมีแต่ผักงามๆไอซิพามาตรงนี้พี่น้อง โอ้โห มัสตาร์ด เต็มเลย ขออนุญาตไอ้ ไอ้เรามาถ่ายก่อนไหม โอ้ยนี่เอาผักนี่ก่อน พอแล้วจ้า โอ้ยมีแต่ผักแซ่บๆข่อยนี่ หัวจนนอง ว้าพี่น้อง จะรอปลูก โอ้ยอ้ายเราสิปลูกหยังเด้ เราละว่าแล้วลงแขกอยู่บ่เนาะ ก็สิมาปลูกซอยอ้ายเรา ไปก็เด้อพี่น้องเด้อเต็มเลยนี่เขาสิว่าเป็นบ้าแล้วเอาหยังไร ว้า คันศอกคันสมหยังก็ว่ากันมาเจอดงผักป่า มีความสุขขนาด คิดว่ามันสิเซาหนาวแล้วยังหนาวอยู่นะเดี๋ยวให้ดูวันนี้ไอ้ได้ผักอะไรบ้าง ไปแป๊บนึง แครอทไว้รอบหน้าแล้วกันเนาะ เบิดแต่ <laughs> เบิ่งเอา อย่าเพิ่งตอดอายนะ เดี๋ยวสิเอาออกแต่ผักที่เจ้าของสิกินแล้วจ้ะเด้อ เลือกเอา สีดับเลยเด้อจ้ะถึกแดดพอดี อันนี้นะเสียไปแกงใส่เห็ดอ่อมไก่จ้ะผักกาด อันนี้เนาะเมื่อกี้นี้เอื้อยเพิ่นขอเบิ่งว่าขอดูชัดๆหน่อย ได้เลยจ้าเนี่ย แกงอร่อยนะคะผักกาดนี่ ผักกาดผักมัสตาร์ดเขาเอิ้นเนาะ แก่ก็มีอ่อนก็มีเลือกเอา จะเสียเบิ่งว่าวันนี้ได้ผักป่ากี่ชนิด บางเทื่อที่บ่ได้เฮ็ดกินเลยนะไอก็เอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะทุกคนเหมือนอันนี้ไอก็จะ เก็บแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้เลยนะ แต่ว่าผักป่าทุกชนิดที่ไอเก็บมาคือ ไอเก็บเพราะความมั่นใจเลยนะคะว่ามันกินได้เนาะ มีคนถามอยู่เลยว่าศึกษามานานไหมไอเก็บผักป่ามา ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเพจเนี่ยก็คือเพิ่งมาลงจริงจังก็ปีนี้แหละจ้ะ เพราะว่าเมื่อยที่ที่ผ่านมามันไม่สำเร็จมันก็ขี้เกียจทำเนาะว่าความจริงซะ มาปีนี้มันสำเร็จก็เลยกลับมาทำใหม่ โอ้ ตำแย่ตำไอ ผักเยอะแยะเลยจ้ะ จังไรเนาะบัดนี้ ปานนั้นละสิเอาอีกเด้อนี่ ตอนเก็บมามันม่วนผักป่านี่เด้อตอนมาเฮ็ดแบบนี้บ่มีไผเฮ็ดซอยนี่มัน ขี้คร้านจ้ะ โอเคเดี๋ยวไอขออนุญาตแยกผักก่อนแล้วกันนะ พวกนี้ไอมีจะใช่ใหญ่มากเลย รากก็เอาไว้นะคะแต่ว่าจะเอาเป็นแยกอันนี้ออกมา เดี๋ยวขออนุญาต เก็บผักออกก่อนได้จ้ะ ทุกคนให้ผักฟันสิงโต รากก็จะไว้เป็นทำเป็นยานะคะ ทำเป็นชาจ้ะขูดขูดขูดแล้วก็ไปตากแดดยังก็ว่าไปเนาะแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะทำแบบไหน แดดกำลังดีเลยสี่ทุ่มหนึ่งแล้วได้นี่ สิ้นเดือน ก่อนสิ้นเดือนมีนาเนี่ยเขาก็หมุนเวลาแล้วประเทศไทยก็จะห่างกับ ฝรั่งเศสแค่ห้าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ จากตอนนี้มัน หกชั่วโมงใช่ไหมเขาก็จะหมุนเวลากลับที่สิบแปดบอกมีนาถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนั้นแหละ เราก็จะห่างกันแค่ห้าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ พอดีแย่งตาพอดี อันนี้แครอทเนี่ยไอยังไม่ปอกนะคะ แล้วก็จะเอาใส่ถุง เอาไว้แบบนี้เลย เพราะว่าถ้าไอลอกแล้วมันสิ เขาเรียกอะไรวะ มันจะเหี่ยว เพราะว่าดินมันออกไปอาจจะเก็บไว้ในถุงนะ เพราะว่ามืดไปแล้วจังได้ต้มไก่พาพี่น้องกินสลัดแครอทอย่างก็ว่าไป แต่ผักที่จะกินวันนี้นะคะ มีเดี๋ยวจัดการแครอทปลาก่อน อืมผลึกแดดพอดีเลย เป๊ะแดดกันนะใส่ถุงไว้ นี่ผักมาชอาจจะเอาไปกินกับอ่าส้มตำ อันนี้เหมือนกันตำหมักถั่ว ส่วนผักตัวนี้นะคะ ผักกาดขมหรือว่าอ่าไวน์มัสตาร์ดนี่ก็จะไปแกงใส่ไก่ อันนี้เก็บไว้ตู้เย็น ส่วนอันนี้ก็เก็บไว้ตู้เย็นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคันขนาดนี้ แต่ว่ามันกินได้นะคะ ต้องผ่านความร้อนเนาะ ผักฟันสิงโตอยู่นี่ นี่ ฟันสิงโตไอจะเอาตากแห้งไว้นะคะ เพราะว่าไอจะเอาทำเป็นยานะทุกคน อัดแคปซูลไว้เนาะ ชีวิตในเมืองนอกมันก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ความสุขมันก็ซ้ำนี่แหละหาเก็บนั่นเก็บนี่เนาะ อันนั้นไอนึ่งข้าวเหนียวไว้นะคะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปไอทำต้มไก่นะคะ ต้มไก่หรือว่าอ่อมหมูยังบ่รู้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย